ปุ่นน้ำปุ่นก็ขึ้นฟูขึ้นเด้
ครั้งแรกของทีมงานครับลองเฮ็ดเบิ่งครับว่างเว้นจากการทำงาน มีหน่วงมีนัดกันก็คือจะเฮ็ดหมูกรอบเบิ่งลองเบิ่งเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
หมูก็บ่ได้ไปหาฝนก็ตก
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มีวัตถุดิบไหมครับพี่ไอ้ได้เอาอย่างไรพี่ไอ้
มาหมูสามชั้นครับสิมิดอันหมูกรอบบึงมามันสิเป็นจังได
หมูกรอบ ปู้ยเมนูหมูกรอบ
มึงหมูอู้หมูก็งามครับพี่น้องเอ้ยเนื้อก็บักหลาย
หมูแก่ๆเนาะหนังหมูเขาจะเป็นหมูกรอบต้มหมูกรอบครับพี่น้องเอ
แม่นครับ เส้นหมูกรอบครั้บ
ย พวกนมไหมนี่พี่ไอ้
พวกนมมันได้ครับพวกนมเห็นบ่นมมันเห็นบ่เนี่ย
เอาออกอยู่นี่
บ่เอาออกได้พี่น้องเอ้ยไปแต่จูบจุดๆจุดๆ
<laughs> เอา
<laughs>
ติดตามเบิ่งเมนูหมูกรอบครับพี่น้องครับ
ก็ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ตำนานอีสานครับเบิ่งครับ
ปาดเอาแต่หนังมันขาดออกจากกันซื่อๆ
คนดังครับ
คนดัง
ดังไฟบ่
เออคนดัง
คนดังครับ
ดังไฟครับ
ถ้าบ่ดังคือบ่ได้มาอยู่จุดนี้ครับพี่น้อง <laughs> ป่านปุ๋ยในตำนานครับ ถ้าบ่ดังก็บ่ได้มาอยู่จุดนี้เด้อพี่น้องเด้อ ดังไฟ ต้ม หมูกรอบครับพี่น้องครับ ต้องต้มก่อนครับ สูตรตำนานอีสานครับคอยติดตามอาจสิแบกแนวหรืออาจจะบ่ถูกต้องนี่คือสูตรตำนานอีสานนะครับท่านผู้ชม Happy Station ครับภูมิใจนำเสนอ ครับพี่น้อง เดี๋ยวเติมน้ำใส่หม้อที่ต้มหมูกรอบครับพี่น้องครับ นี่ครับ สูตรการต้มของตำนานอีสานอาจสิแหวกแนวครับนี่คือสูตรของเราครับพี่น้องครับ เอา ใส่ซอสฝาเขียวครับพี่น้องเพื่อให้น้ำมัน เหลืองน้ำมันดำเนาะเขารสชาติเนาะพี่ใหญ่เนาะ
แม่นครับ
ซอสฝาเขียวครับ
ให้หมูมัน
ถ้าซอสฝาเขียวมาเห็นก็สนับสนุนให้เด้อพี่น้องเอ้ย สนับสนุนให้ด้วยนะครับซอสฝาเขียว นี่ซอสหอยครับซอสปรุงรสนะครับ ใส่ลงไปนี่สูตรตำนานอีสานครับพี่น้องครับสีต้ม
หมูให้มันเข้ม
หมูกรอบครับพี่น้อง ก่อนต้มครับ เกลือ
เกลือครับเกลือ
ผงปรุงรสนิดหน่อยครับ
ปรุงรสให้มันเข้าเครื่องกันจังหน่อย
ผงปรุงรสครับ
หนึ่ง
ครับใส่ข่านำเนาะพี่น้องเนาะ อันเป็นแว่นเนาะพี่น้องเนาะ
หั่นเป็นแว่นเป็นแว่น
ใส่ข่าครับ
พอกินมันออก
นี่ครับ ตะไคร้ครับข้างใกล้ข้างบ้านเฮานี่ครับ
บ่ทัน
ลกสดๆเลยพี่น้องเอ้ย ไก่ข้างบ้านใส่ตะไคร้น้ำเพื่อดับกลิ่นคาวของหมูครับต้มหมูกรอบ วิธีการก็คือสิต้มให้มัน พอหนังเหนียวเหนียวเหนียวเฮาก็สิเอาส้อมมาสับเนาะพี่ใหญ่เนาะ
แม่น
ส้อมมาสับเฮาก็สิไปตากแดด
ตากแดดครับเดี๋ยวบ่เฮาค่อยมาทอดบัดนี้เป็นหมูกรอบเด้อบัดนี้
ครับผม ตากแดดแล้วเฮาสิทอดหมูกรอบเดี๋ยวสิตำน้ำจิ้มซีฟู้ดขึ้น ให้พี่น้องเห็นอยู่น้ำลายครับพี่น้องคอยติดตามยาวๆกันไปครับพี่น้องครับเอ้ย พี่น้องเอ้ยครับ ผม นี่ครับพี่น้องอ้าว
สูตรรสเด็ดครับพี่น้อง
เครื่องลงไปแล้วครับเอาไปข้างหม้อครับน้ำไปครับพี่น้องครับน้ำไป
ขาหมอมันเดือดระบาดเลยคอยเฮา
น้ำยาวๆครับ เชฟปุ๋ยครับเชฟ กุนเทียนครับพี่ไอ้ครับ
เบิ่งแล้วเป็นตาอันนี้ยาก
โอ้ยหมูเจ้าเพื่อเสียไหม พอ ติดพอข้างไว้ ขาหมอเด้อ
เอาพี่น้องตั้งเตาแล้วรอสักแป๊บนะพี่น้องเดี๋ยวหม้อเดือดเอาหมูลงครับคั่วข้างบ้านครับแดดกำลังหมอๆเลยครับปุ่นครับแดดครับเดี๋ยวเฮาสิไป ต้มแล้วก็ซัก เขาซ่อมจิ้มไอ้เนื้อมันไอ้หนังมันแตกแล้วก็สิไปตากพูดนะครับ มองตากก็สิอาจสิเป็นหลังคา บ้านแล้วครับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว เบิ่งเอาครับแดดสวยงามครับมื้อนี้ครับ บรรยากาศดีมากนะครับท่านผู้ชมครับ หม้อเดือดฟดบุกๆแล้วพี่น้องเอ้ย หมูลงแล้วพี่ใหญ่เนาะ
ครับผม ลงมันนั่น
นี่ครับเอ้ยครับ เดี๋ยวต้มรอประมาณสัก คือให้ ไว้มันสุกแห้งครับประมาณสัก5 นาทีครับพี่น้องเอาน้ำมาเดือดแล้วนี่ครับ
ไว้ ครึ่งชั่วโมงแล้วครับ
เดี๋ยวลงแล้วเอามาซัก
หมูหยาบปานนี่
หมูหยาไปนี่บอกครึ่งชั่วโมงแล้วพี่ใหญ่โดนไปนั่นบอก
ครึ่งชั่วโมง
เอาพี่น้องครับ ได้เวลาแล้วครับ ประมาณ เกือบ1 ชั่วโมงผ่านไปเขาต้มหมูครับ ประมาณ40 นาทีครับพี่น้องครับนี่ ต้มหมู น้ำเดือดก็คือนี่ครับ เดี๋ยวเขาจะเอาตักลงถาดแล้วก็คือ เสียวไปจิ้ม
เอาไปตากแดด
หนังมันครับ ตักลงถาดพักไว้สักครู่แล้วก็จิ้มหนังครับพี่น้องตากแดดเอา ตัก หนักบ่ เอาส้อมจิ้มลงไป
มันสิแม่นหมูกรอบมันสิแม่นหมูหยังบุญ
ครับเดี๋ยวส้อมไปตักกันครับพี่น้องครับ เสียแล้วพี่น้องเอ้ย
เสียไปตากแดดบ่ได้
เสียแล้วเราไปตากแดดเนาะพี่ใหญ่เนาะ
เอามาทอดก็เป็นฟอง
นี่ครับ
นี่ครับพี่น้อง
หมูกรอบสูตรตำนานอีสานครับ
ปุ่นน้ำบุญก็คือ
เอาพี่น้องครับหลังจากซักแล้วเอาพี่ไอ้ อะไร
ให้ไปตากแล้วพี่น้องเอ้ย
ตากแดดเนาะเฮาเนาะ
ครับผม ไปตากแดดเว้ย
ไอ้ตากครับเอา
ประมาณจักพูดแล้วมื้อแลงหมดแล้วครับ ตากไว้หอนมื้อแลง
ตากแดด แดดหนึ่งครับพี่น้องครับให้มันกรอบให้หนังมันกรอบมันแน่นมันเหนียวครับ
หอนมื้อแลง
ตากเพิ่มความเหนียวครับพี่น้องครับ
เอ
เอานี่ครับแดดดีแห้งครับพี่น้องมื้อนี้ครับ
้ย
ตากแดดเด้อพี่น้องเด้อหมูกรอบครับ พี่น้องเอ้ยติดตามยาวๆกันไปครับภูมิใจนำเสนอครับพี่น้อง ตากแดดครับ เดี๋ยวสิเอามาทอดครับ
เฮาสิลองเฮ็ดมึงว่ามันสิเป็นบ่
2 ชั่วโมงผ่านไปครับพี่น้อง
ของอันวิถี
น้ำมันก็ออก
อีสาน
ตำนานอีสานครับ
บ้านเฮา ตามมันอีสาน
บ้านนอกครับ
สถานีความสุข เฮาลองมึง
ได้แดดนึงนะครับเอา
โอ้ย
เฮ้ยเอา
ตาโตตรงนี้
นี่ครับภูมิใจนำเสนอ เอาต้องมาสับเอาทิชชู่สับน้ำมันมันออกเนาะ
มันออก
แล้วเขาหมอกระทะเขาหน่อยเนาะ
แม่นครับว่าต้องปาดครึ่งปาดครึ่งครับ
เอาสิหานปาดครึ่งครับพี่น้องครับ
ปาดครึ่งออกมัน
เอาพี่น้องครับ หมุนหน้าหน้าโหลด
เฮาสิทอดนะพี่น้องเนาะ น้ำมันมันหลายเฮาต้องซับออกกันเห็นบ่ มือก็โอ้ยมึงคนมันดำไหม ดำหมดหอดแขน
โอ้เกี่ยวครับตำนานอีสานครับ
โอ้ย
สับน้ำมันเพื่อบ่ให้มันแห้งครับเราไปทอดบ่ให้มันกระเด็นครับนี่ครับ
เฮาบ่นี่บ่ได้บ่ทอดบ่ได้บ่ครับ เฮ็ดน้ำจิ้มมากินรสไปบ่ได้บ่นี่
ตัวนี้ก็รสชาติจัดจ้านแล้วพี่น้องเอ้ย
มึงเด้อโอ้สุดยอดเลยดิ
หมูแดดเดียวครับหมูต้มแดดเดียวอาจจะเอื้อนได้แบบนึงคือหมูต้มแดดเดียวครับแต่ว่าเราจะไปทอดหมูกรอบ
ให้มันเดือดๆเด้อทานได้อีก
นี่ทั้งนี้ตั้งน้ำมันใส่เตาแล้วครับเตาบ้านๆเมนูข้างบ้านครับเดี๋ยวเราจะทอดให้เห็นกับตาพี่น้องครับเอา
แต่ผมบ่มองได้แล้วครับนี่ผมเอาหม่องนี้หม่องเดียวพอแล้วนี่ หม่องนมมันไหม
มากินขนาดน้อนมเนาะ
แม่นครับโอ้ย เวลาเฮาซื้อไปย่างไงนุ่ม ย่างนมนี่ย่างพวงนมเนี่ยโอ้ยคัก เว้ย
หมูกรอบครับ ตอนแรกพี่น้องอาจจะเห็นเป็นแผ่นหนึ่งเนาะแต่ว่าเฮาหม้อกระทะเฮาสิทอดมันหน่อยเฮาก็เลยหารสองครับพี่น้อง นะครับ
เวลาเฮามาพานี่บ่เนี่ย
เอ้ยติดตามครับพี่น้องครับ
ขาย ทอดพี่น้อง
หมูกรอบ ครับ เอา
สิเป็นอะไรก็คอยมึงเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวบ่ผ่านเนาะพี่ใหญ่เนาะ
บ่ผ่านครับบ่ผ่าน
ภูมิใจนำเสนอครับพี่น้องครับ
นี่เฮาต้องจวดอย่างเดียว ผมว่ามันจวดแล้วเนี่ยตอนนี้ สวย
เอาพี่น้องครับ
ติดตามชมครับวันนี้สิเป็นจังได
น้ำมันเดือดแล้ว
เห็นบ่
เตาเดือดแล้วเอาลงเตาเนาะ
มึงอันเนื้อหมูเฮาครับ เฮาเสียนหมูกรอบมันสิเป็นจังได พี่น้องเอ้ย ติดตามเด้อ โอ้ยมึงจะล่ะไฟก็ย่างแห้ง
ฟังเสียงเด้อพี่น้องเด้อ
เชฟนะ นี่สิเป็นเชฟแบ่งนะมัน ตุ้มเต้ มึงด้วย เป็นยังไง
ครับพี่น้องครับ
บอกแล้ว โอ้โห
ทอดไปเรื่อยครับไฟอ่อนๆครับเตาถ่านนี่แหละครับ ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับเมนูหมูกรอบเฮา
เดี๋ยวสิเปิดในเมืองเด้อพี่น้องเด้อเมืองเนี่ย เป็นหมูกรอบป่ะเนี่ย หมูยังไงเนี่ยโอ้ยงามแต่ว่า
ครับพี่น้องเอ้ย
เขาทาว่ะจุ่มจุ่ยนี่แหละ มันแม่นคือเขาไหวเดียวอ่ะเขาจิ้มจิ้มจิ้ม
นะสูตรเฮา
มันสิฟูขึ้นเลย
ครั้งแรกของทีมงานครับลองเฮ็ดเบิ่งครับวางเว้นจากการทำงาน มีหน่วงมีนัดกันก็คือจะเฮ็ดหมูกรอบเบิ่งลองเบิ่งเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
หมูก็บ่ได้ไปหาฝนก็ตก
ทอดไปเรื่อยครับพี่น้องครับ หมูกรอบเฮา เทสครับพี่น้องเทสนี่บ่ได้เอาจริงครับลองเทสมาก่อนเด้อ เดี๋ยวจะแปรรูปไอ้เฮ็ดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับพี่น้องครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยวหวานหรืออาจจะเฮ็ดผัดกะเพราก็ได้ครับ ทีมงานเพิ่น โอ้ครับพี่น้องครับ งามบ่พี่น้องเอ้ย หมูกรอบครับ
กระทะมันอยู่ขวม
เฮ็ดหมูกรอบแล้วเดี๋ยวสิชิมหมูกรอบเดี๋ยวสิจะเบิ่งเป็นแผ่นพันไหนครับนี่พี่อ้ายเราใจฮ้อนแห้งหิวข้าวเที่ยงครับพี่น้องตอนนี้เวลาเสียประมาณ 11:60 แล้วครับ 11:60 น.นะครับแกทนบ่ไหวคือแกหั่นมาผัดกะเพราก่อนเนาะพี่ใหญ่เนาะ รอก่อนครับพี่น้องเนาะ
หิวเขาเว้ย ปลากระเพราแล้วอีพอ
ผัดกะเพราครับคอยติดตามครับโอ้ยเอาเนื้อลงแล้วครับ ซอสฝาเขียวลงแล้วครับ
ผงชูรส
ผงชูรสครับพี่น้องครับ นี่ครับหมูกรอบเฮาครับ
แล้วแต่มักเด้อ แล้วแต่มักเด้อพี่น้องเอ้ย
คั่วบ้านๆ
แนวนี้ มันห้ามกันบ่ได้เด้
เตาถ่านนี่ครับเอา นี่ก็ผงปรุงรส ไปเขาขึ้นในตู้เย็นนะกัน เด็ดมาเลยเด็ดมาเลย ลุงปุ๋ยเด็ดใบกะเพราครับพี่น้องครับ โอ้ยครับ
เอาน้ำตาลใส่กันทั้งนั้นเพราะมันบ่เข้ม ขัน กินให้มันเหลวใช่ไหม
น้ำตาลครับเล็กน้อย ความชอบครับ สูตรของไผของมันครับมักไผมักมันครับ
เดี๋ยวจะมาไผมักมันครับ เจ้ามากหลายเจ้าอยากหวานเจ้าก็ใส่ละลาย
นี่คือหมูกรอบครับ
เจ้าบางหน่อยเจ้าก็ใส่น้อย
ใบกะเพราว่าลงนี่คือ ว่างที่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟไหมเนาะพี่ใหญ่เนาะ
เนื้อสุดยอดแล้ว
ครับ ใช้น้ำซุปยัง
ใช่แล้วครับ เป็นเจ้าหน่อยก็ได้ตัว
น้ำซุปนะครับน้ำซุปในหม้อต้มก็คือน้ำที่เขาต้มหมู ตามต้มหมูกรอบครับพี่น้องครับ
เจ้าหน่อยก็ได้
น้ำซุปที่ต้มหมูกรอบนะครับพี่น้อง
บ่ได้สด
โอ้ย เปรี้ยซอก ไม่กะเพราแล้วครับผัดกะเพราหมูกรอบครับเด็ดเองกับมือครับโอ
จากแสบบ่แสบติด้ตามชมเด้อพี่น้องเลย
ย นี่ครับสูตรตำนานอีสานสถานีความสุขครับ Happy Station
บ่แม่นสวดขี้เมาวะ สิบ่ได้เมื่อ
เอาพี่น้องครับนี่หมูกรอบที่ทอดแล้วครับพี่น้องน้ำจิ้ม ซีฟู้ดครับพี่น้องกระเทียม หากผักชีครับ น้ำปลาครับ แล้วก็บักนาวครับบีบใส่กันโอ้ยแซ่บแซ่บครับเอาลุงกุ้ยซอยลุงกุ้ยโอ้ยซอย
ครับผม
นั่นละตอน
ได้เวลาซิมแล้วครับพี่น้อง
ทอดสุกๆตอนน้ำงามเนี่ยครับนี่นะครับสูตร
เอาตัวไหนตัวนี้เนาะ
ทอดเองกับมือครับ
เอ้ย
บอกตรงๆครับมันบ่กรอบคือเขาเห็ดเนาะเราบ่เป็น คนแบบ
แดดมัน
แมนครับนี่คือ
ว่านี่ฝนตก
ตรงๆเลยครับอาจสิเหนียวๆแต่ว่ารสชาติกับหมูกรอบคือเก่าครับพี่น้องครับ
หมูยังหมูเหรอ ก็จะว่า
แม่นบ่ลุง
โอ้ยเสียเพื่อเอาละมันหมูยังอ่ะ
แม่นครับนี่ครับ เอ้ย เดี๋ยวลุงปุ๋ยซิมเมืองครับพี่น้องครับหมูกรอบสูตรตำนานอีสานครับเอา น้ำจิ้มซีฟู้ดไปลุง
โอ้มันได้น้ำจิ้มซีฟู้ดมาเด้อครับนี่พี่น้องครับผม
โอ้ย
พี่น้อง
ซิมมึง
ครับผม
โอ้ยครับพี่น้องครับผันบ่ซิมก็สิว่าบ่จบผันบ่จบก็สิว่าบ่ซิม ว่าไงลุง ก็รสชาติหมูกรอบก็มาอยู่แล้วแม่นบ่ลุงเนาะ
ได้อยู่แล้วได้ฟิวเลยครับพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง
นั่นแล้วโอ้ยครับผมขอสองนิ้วขอสองนิ้วขอสองนิ้ว
เดี๋ยว
กรอบอยู่ครับกรอบที่มือพวก
ขอสองนิ้วครับ คัก
สุดยอดครับพี่น้อง
บุญ
แซ่บหลาย
แล้วหรือที่ก่อครับเอาฝากช่องน้ำลุงฝากช่องน้ำสุดท้ายท้ายสุด
ฝากติดตามในเด้อครับตำนานอีสานครับสถานีความสุขครับ
ครับผมสถานีนี่มีสถานีความสุขครับสนุกสนานเฮฮาครับหมูกรอบสูตรตำนานอีสานครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ตำน้ำจิ้มได้สุดยอดเลยว่า